แอะแอะมาแล้วแม่จ๋าวันนี้ขอเอาใจคนรักครอบครัวหน่อยนะครับ อยู่กับ Honda CRV สองจุดสี่ อี เจ็ดที่นั่งคันนี้ปี สองพันสิบแปด นะฮะผ่อนแค่ หมื่นสามพัน เองคันนี้นะครับเลขไมล์ก็หลักหมื่นด้วย เลขไมล์เท่าไหร่รายละเอียดตัวรถคันนี้เป็นยังไงนะครับพี่ๆเข้าไปรับชมในคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เพชรยนต์แล้วก็ เอฟ ซี เต้ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมพามาอยู่กับรถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็น Honda CRV สองจุดสี่ อี นะครับ คันนี้ Gen ห้า นะฮะ ก่อนที่จะเขาเรียกว่าตอนนี้เป็นช่วงปัจจุบันเป็น Gen หก แล้วเนาะ คันนี้ก็ตกรุ่นมาแล้ว แต่ว่าราคาตอนนี้น่าสนใจมากนะฮะพี่ๆออกห้างเนี่ยเป็นล้านนะครับ อยู่ตรงนี้แล้วราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะฮะ คันนี้เป็น เจ็ด ที่นั่งด้วยนะครับ ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดตัวรถคันนี้กัน ขอฝากไว้นิดนึงนะฮะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะ Honda คันถัดๆไปที่ผมจะนำมารีวิวให้ หรือว่าเป็นรุ่นอื่นๆนะครับพี่ๆ ก็ใครที่สะดวกเดินทางมานะครับ มีนบุรีเสรีไทยซอย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งนะครับ มาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สาขาหนึ่ง ผมบอกนิดนึงมีรถมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ คัน สามารถเข้ามา test drive ได้ เข้ามาเดินเล่นได้ มาพบปะพูดคุยกับเซลล์ได้นะครับ ก็มาปรึกษาพูดคุยกันก่อนได้ สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ใช่ปัญหานะฮะ ก็ยกหูมาแค่นั้นเองนะครับ มีเจ้าหน้าที่คอยรับสายตลอดเวลานะพี่ๆโทรมาได้ตลอด หรือว่าถ้าติดต่อหาเต้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ แล้วก็ในเรื่องของไฟแนนซ์เนี่ย ผมมีเจ้าหน้าที่เซ็นให้ทั่วประเทศ ในเรื่องของการส่งมอบส่งรถสไลด์ได้ทั่วประเทศเหมือนกันของบริษัทเพชรยนต์เองเลยนะครับ เรา service ให้ทุกอย่างนะครับ พี่ๆติดต่อเข้ามาแค่นั้นเองนะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ ก็มาดูกันหน่อยว่าด้านหลังของผมคันนี้มีอะไรยังไงบ้าง ไมล์หลักหมื่นสวยแค่ไหนนะครับ คันนี้เป็น Honda CRV สองจุดสี่ อี เจ็ด ที่นั่งนะครับ เจ็ด ที่นั่งมาดูกันหน่อยไฟหน้าเนี่ย ได้มาเป็นแบบ Full แอล อี ดี เรียบร้อยแล้ว ไฟต่ำไฟสูงแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟ Daytime ทุกอย่างเป็น แอล อี ดี ด้านล่างมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้แบบนี้นะครับ ตัดด้วยเส้นโครเมียม แต่ว่าไฟตัดหมอกเขาเนี่ยยังให้มาเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนอยู่นะ ตรงนี้นะครับ ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันทำไมไม่ให้เป็น แอล อี ดี มาเลยนะครับ เพราะว่าด้านบนก็ให้มาครบแล้วนะฮะ แต่ว่าภาพรวมนะครับ ด้านหน้าถือว่าสวยงามใหญ่โตน่าใช้นะครับ เป็น เอส ยู วี อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆนะฮะ ราคาราคาเนี่ยหายจากป้ายแดงไปเยอะมากเกือบครึ่งนึงแล้วตอนนี้นะครับ บอดี้ผิวพรรณเป็นสีขาวเดิมโรงงานกระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้ พร้อมกับโลโก้ Honda อันใหญ่โตนะครับ ตามสไตล์ Honda แบบนี้ คันนี้ผ่อนแค่ หมื่นสามพัน นะครับพี่ๆ เดี๋ยวมาดูเส้นสายด้านข้างกันหน่อยนะครับสำหรับ Honda CRV เนี่ยจุดเด่นของเขานะ ซุ้มล้อนะครับ จะได้มาเป็นสีดำด้านแบบนี้นะฮะทำให้มิติตัวรถเนี่ย ดูสูงขึ้นนะครับ ดูใหญ่ดูบึกบึนขึ้นนะครับ ตรงซุ้มล้อที่เป็นสีดำแล้วก็ล้อนะครับ เดิมโรงงาน อันนี้เดิมนะ มีรอยเบียดมานิดนึงตรงนี้เดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวขัดให้นะครับ ตัวล้อจะได้มาเป็นสีดำปัดหน้าเงา แล้วก็ดิสเบรกคู่หน้าเรียบร้อยนะฮะ ยางเนี่ยรัดมาเป็นกู๊ดเยียร์นะครับ โครงสร้างด้านในโช้คสปริง รอยแต้มรอย คิว ซี เนี่ย พี่ๆดูนะรถไม่หลักหมื่นนะบางทีจะมีรอยแต้มแค่ด้านบนนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยมีด้านในมาด้วยกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะแต่ว่าผมมองเข้าไปเนี่ยรอยรอยแต้มรอย mark จาก คิว ซี นะครับด้านนอกด้านในเนี่ยอยู่ครบเลยอ่ะเห็นไหมพี่ๆอ่ะกล้องสอดเข้าไปเห็นแล้วเห็นไหมครับด้านในปกติถ้ารถวิ่งมาเยอะๆนะไม่เหลือแล้วนะครับ รอยแต้มรอย mark ด้านในแบบนี้นะครับกระจกมองข้างเนี่ยมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเป็น แอล อี ดี นะครับปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านล่างสวยงามนะฮะเส้นสายตัวรถ body รอบคันสวยงามแล้วก็ตัวชายด้านล่างตรงนี้มีการตกแต่งมาเป็นสีดำนะครับดูบึกบึนมากนะฮะแล้วก็ตัดด้วยเส้นโครเมียมบันไดทางขึ้นมีมาให้แบบนี้ อ่าสวยงามน่าใช้มือเปิดประตูจะได้มาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็จะมีตัว Smart Entry มาให้ที่มือเปิดประตูทั้งสองข้างเลยนะฝั่งผู้โดยสารตอนหน้ากับฝั่งคนขับมีมาให้แล้วสองข้างใช้งานได้ทั้งคู่เลยนะครับมาดูโครงสร้างกันหน่อยนะฮะโครงสร้างสวยๆคันนี้รถประวัติศูนย์ด้วยนะครับไมล์ก็หลักหมื่นเท่านั้นเอง ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีนะครับตรงนี้รับประกันให้นะครับมีระบุอยู่ในสัญญาชัดเจนแผงประตูสวยงามมากนะฮะเป็นแบบ soft touch ด้วยตรงนี้ หุ้มหนังมานะครับเป็น soft หมดเลยตรงนี้นะครับก็ถือว่าเหมาะสมกับรถราคาหลักล้านนะพี่ๆวัสดุให้มาถือว่าค่อนข้างพรีเมียมเลยมาดูตรงด้านข้างตรงนี้หน่อยแผ่นเพจเขียว เพจเดิมนะครับเพจเขียวหน้าเครื่องก็เพจแดงยังอยู่ครบนะฮะ โครงสร้างฝั่งเสาบีหัวน็อตต่างๆไม่มีรอยขันไขงัดแงะแกะเกาแล้วก็กระจกเนี่ยทุกทุกบานเนี่ยเป็นกระจกเดิมนะครับมีโลโก้ Honda อยู่แบบนี้เห็นชัดเลยทุกบานผมเช็คให้แล้วนะครับ กระจกไม่มีแตกไม่มีร้าวแล้วก็ไม่มีเปลี่ยนมาดูโครงสร้างด้านหลังกันด้วยนะครับก็พี่ๆท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะสามารถดูคลิปนี้นะครับประกอบการตัดสินใจได้เลยเดี๋ยวพาดูโครงสร้างรอบคันสบายใจได้นะฮะเราเปิดให้บริการมาแล้วมากกว่า ยี่สิบห้า ปีนะฮะแผงประตูเนี่ยสวยงามไม่มีตำหนิเลยนะครับร่องรอยการใช้งานเนี่ยน้อยมากๆนะครับแล้วก็ด้านหลังนะพี่ๆได้มาเป็นดิสเบรกเหมือนกันนะครับเรื่องความปลอดภัยนะให้มาครบแล้วดิสเบรกสี่ล้อระบบ เอ บี เอส มีมาให้นะครับแล้วก็ซุ้มล้อเป็นสีดำแบบนี้รถดูสวยบึกบึนมาก ด้านหลังมาดูกันหน่อยโอ้โหเยอะแยะมากนะครับเริ่มจากด้านบนก่อนเลยเด่นมาแต่ไกลนะฮะ shark fin อ่าตัวรับสัญญาณได้มาเป็นแบบ shark fin แล้วก็ ตัว ducktail สปอยเลอร์หลังมีมาให้ไฟเบรก built-in ดวงที่สามอยู่ตรงนี้นะครับโลโก้ Honda ชัดเจนนะฮะตัดด้วยเส้นโครเมียมแบบนี้สวยๆพรีเมียมพรีเมียม ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding ไฟท้ายเนี่ยจะติดถึงแค่ตรงนี้นะ ติดถึงแค่ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านบนตรงนี้เนี่ยจะเป็นไฟเบรกเวลาพี่ๆเบรกนะครับไฟบนตรงนี้ติดขึ้นมานะครับแล้วก็แบต iVTEC นะครับ ซี อาร์ วี ด้านหลังตรงนู้นอยู่ครบแท้เดิมโรงงานนะครับกันชนด้านล่างก็เป็นสีดำนะฮะตกแต่งมาเข้ากันรอบคันเลยสีขาวตัดด้วยสีดำ ประตูหลังนะพี่ๆฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้ากล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยแล้วคันนี้อย่างที่ผมแจ้งไปว่าเป็นเจ็ดที่นั่งนะฮะเป็นเจ็ดที่นั่งเดี๋ยวขอแจ้งราคานิดนึงแล้วกันเผื่อพี่ท่านใดรออยู่นะฮะคันนี้ค่าตัวนะ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น สามพัน ได้ CRV ไมล์หลักหมื่น ประวัติศูนย์แบบนี้ไปใช้งานนะฮะ ด้านหลังเบาะถ้าไม่ใช้เนี่ยพับเก็บได้นะฮะ ขนของได้ แต่คันนี้เนี่ยเขาเป็นออปชั่นเจ็ดที่นั่งนะครับ ก็สำหรับครอบครัวใหญ่ก็เหมาะนะฮะ โครงสร้างมาดูเลยด้านหลังตรงนี้ รอยสปอตนะฮะต่างๆ สวยงามชัดเจนคันนี้ไม่มีโดนหลังมาแน่นอนนะครับ อ่ารอยเชื่อมรอยต่อต่างๆ ยันไฟท้ายเดิมทุกจุดใครที่มองหารถเดิมๆไว้ใช้งานนะครับ ผมแนะนำเลย บริษัทเพชรยนต์เราคัดรถเกรด A นะฮะ สภาพเดิมทุกคันนะครับ มีประวัติที่มาที่ไปชัดเจน เป็นรถประวัติศูนย์ซะส่วนใหญ่ด้วยนะฮะที่บริษัทเพชรยนต์อ่าคันนี้ก็ผ่อนอยู่ที่ หมื่นสามพัน พี่ๆท่านใดสนใจ หยิบมือถือขึ้นมาติดต่อที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะฮะ มีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำอยู่ตลอดนะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตปิดนิดนึง ปิดฝาท้ายอยู่ตรงนี้นะ เป็นไฟฟ้านะครับ แบบนี้ใช้งานสะดวกสบาย มาดูผู้โดยสารตอนหลังหน่อยดีกว่านะครับ ภายในเนี่ยได้มาเป็นเบาะหนังแล้ว เบาะหนังทุกตัว แล้วก็คุณภาพหนังเนี่ยไม่ใช่ไก่กานะ ผมบอกก่อน คุณภาพหนังเนี่ยให้มาค่อนข้างดีเลย พี่ๆดูเนื้อได้เลยนะฮะ แน่นๆ นั่งสบายนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยมีแอร์หลังมาให้นะครับ แอร์หลังตอนกลางมีมานะครับ แล้วก็แอร์หลังตอนในก็มีมาให้ ไฟส่องสว่างมีมาให้ครบแล้ว เจ็ด ที่นั่ง ด้านหลังเนี่ยนั่งได้จริงนะ ไม่ใช่ว่า เจ็ด ที่นั่งหลอกนะครับ นั่งได้จริง เจ็ด คนนะครับ ใครที่มีลูกเล็กเด็กแดงก็ขนไปได้สบายๆเลย คันนี้ เจ็ด ที่นั่ง โครงสร้างให้ดูรอบคันซ้ายขวานะครับ พี่ๆสบายใจได้ ซื้อรถราคา เจ็ดแสน กว่านะ ผมเข้าใจอยู่ว่าต้องการรถที่คุณภาพดีจริงๆนะครับ ก็พยายามจะให้ดูโครงสร้างทั้งหมดของคันนี้นะฮะ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน กับ Honda CRV สองจุดสี่ อี คันนี้ปี สองพันสิบแปด เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันหน่อยนะฮะ พี่ๆหลายท่านน่าจะอยากรอดูเลขไมล์แล้วใช่ไหม เดี๋ยวพาไปดูฟังก์ชันการใช้งานด้านในด้วยนะครับ อ่ะ มานะครับ เดี๋ยวเริ่มจากแผงประตูก่อนเนาะ ดูแผงประตูคนขับกันหน่อยนะครับ กระจกได้มาเป็นไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ สี่ บาน ออโต้ทุกบานนะ แล้วก็ปรับพับกระจกมองข้าง ปรับพับไฟฟ้า ดีไซน์มาเป็นสีดำแบบ piano black สวยมากนะครับ พรีเมียมมาก เดี๋ยวมาดูด้านในกันหน่อย มีอะไรยังไงบ้าง เริ่มจากเบาะเลย ไฟฟ้า แปด ทิศทางนะครับ นี่ปรับด้านหลังได้พี่ๆนะครับ ถ้าเกิดเดินทางไกลเนี่ยก็นั่งสบายนะครับ มีด้านหลังมาให้เป็นไฟฟ้าแล้ว แต่ว่า Memory Seat ไม่มีมาให้นะ ตรงนี้นะครับ สามารถเปิดฝาท้ายได้ แล้วก็มี traction control สามารถปรับตั้งไฟหน้าแบบ manual ได้เลยนะครับ สูงต่ำแบบนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่ามันต่ำเกินไปสามารถปรับได้ Engine Start Stop มีมาให้แล้วนะครับ ภาพรวมใหม่แล้วก็สะอาดมาก มาดูเลขไมล์กันหน่อย เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลนะฮะ คันนี้ เก้าหมื่นเจ็ดพัน โล ราคาหายจากป้ายแดงไปเนี่ยหลายแสนแล้วนะครับ เกือบครึ่งหนึ่งเลย จอดอยู่ตรงนี้ ไมล์ เก้าหมื่น ราคา เจ็ดแส ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะ cruise control มีมาให้แล้วนะครับ แต่ว่าพวงมาลัยเนี่ยตัว cruise control ยังไม่ใช่ Adaptive Cruise Control นะครับ ยังใช้งานถึงจุดหยุดนิ่งไม่ได้นะฮะ แต่ว่าถ้าวิ่งต่างจังหวัดเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้โอเคแล้วแหละนะฮะ ก็คอยเหยียบเบรกเอาหน่อยนะครับ ด้านซ้ายมือเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ปรับฟังก์ชันของตัวหน้าจอเนี่ยได้หมดเลย รับสายวางสายสั่งงานด้วยเสียงนะครับ ให้มาครบแล้ว ไฟหน้ายังไม่ใช่อัตโนมัตินะครับ ปัดน้ำฝนก็ยังไม่ใช่อัตโนมัตินะครับ อ่ะประมาณนี้หน้าจอมีมาให้แท้เดิมโรงงาน เดี๋ยวให้ดูกล้องถอยนิดนึงดีกว่า มาดูเลยกล้องถอยชัดเจนนะฮะ ใช้งานได้จริงมี guideline มาให้ แล้วก็สามารถปรับมุมมองได้ สาม ระดับแบบนี้นะครับ ก็เลือกเอาตามการใช้งานได้เลยพี่ๆนะครับ แล้วแต่ว่าถนัดแบบไหน ตัวแอร์เนี่ยได้เป็นแบบ auto เรียบร้อยนะครับ เป็นแบบ Single Channel นะ อ่าไม่ใช่ซิงเกิลสิขออภัยนะครับ เป็นแบบ Dual Channel ปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้เลยนะฮะ ปรับแยกได้เลย ตัวเกียร์เนี่ยตามสไตล์ CRV นะครับ จะอยู่ตรงคอนโซลกลางแบบนี้นะฮะ มีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ให้มาครบแล้วนะครับ Econ Mode ก็มีมาให้ ส่วน Power Outlet ด้านล่างอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่เก็บของเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยสำหรับ Honda CRV นะ ผมต้องยอมรับเลยว่า CRV เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คอนโซลกลางเขาเนี่ยเก็บของได้เยอะจริงๆนะครับ แบบนี้เลย เหมาะที่เป็นรถครอบครัวมากๆนะฮะ ขนข้าวขนของขนคนได้หมดเลย มาดูภาพรวมคอนโซลกลางดีกว่า สวยมากแล้วก็สะอาดสะอาดมากๆนะครับ เป็นสีดำนะตัดด้วยเส้นเมทัลลิกแบบนี้นะครับพี่ๆ ภายในสะอาดมากตัวเบาะเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่มีตำหนิ ไม่มีปริไม่มีแตกแล้วก็ไม่มีขาดนะครับ คันนี้ขอย้ำอีกรอบผ่อนแค่ หมื่นสามพัน นะฮะ ได้ CRV ไปใช้งานนะครับ เป็น Honda CRV นะครับ ตัว สองจุดสี่ อี ปี สองพันสิบแปด ไมล์เมื่อกี้พาไปดูแล้ว เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลนะฮะ ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อน หมื่นสามพัน ลืมเลยลืมเปิดฝาหน้า เดี๋ยวเปิดฝาหน้าให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ สักครู่หนึ่งผ่อน หมื่นสามพัน นะครับพี่ๆ อ่ะ มาเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องหน่อยว่ารถประวัติศูนย์นะครับ แล้วก็เลขไมล์เนี่ย เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลเนี่ย สภาพห้องเครื่องเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ มาเลยติดเครื่องเปิดแอร์เรียบร้อยนะฮะ ห้องเครื่องดูได้เลยนะครับ สะอาดมากๆนะฮะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวผมพาไล่เลียงดูโครงสร้างด้วยนะครับ ฝากระโปรงหน้าต่างๆนะครับ ทุกอย่างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะฮะ อ่า มาดูเลย ฝาหน้าหัวน็อต ใสๆแบบนี้ ไม่มีรอยขันไขงัดแงะแกะเกานะครับ แล้วก็รูกลมๆต่างๆนะครับ จากลายผลิตนะพี่ๆ รูระบายความร้อนนะครับ พวกนี้นะ ถ้าเกิดว่ามีการโดนชนมานะครับ ฝากระโปรง มีการไปงัดไปดึงมันนะ จะไม่กลมแล้วนะครับ จะเป็นบี้ๆเลยเห็นได้ชัด แต่ว่าอันเนี้ยรูกลมจากลายผลิตแน่นอนนะครับ ยาวไปถึงสติกเกอร์มอกอยู่ครบแบบนี้ อ่า หัวน็อต ซ้ายขวานะครับไม่มีแกะสำหรับคันนี้ ไล่ลงมาจนถึงเบ้าโช้คนะครับรอยแต้มซิลิโคนรอยปาดต่างๆ โครงสร้างสวยแน่นอนผมบอกเลยคันนี้กิ๊บล็อกต่างๆไม่มีแตกหัก นะครับกิ๊บล็อกต่างๆไฟหน้าเดิมนะครับพี่ๆดูได้เลยนะครับภาพรวมด้านหน้าสติกเกอร์ต่างๆยังใหม่อยู่เลยรอยแต้มเนี่ยแบบนี้ ใหม่มากนะครับอยู่ครบเลยแล้วก็เครื่องยนต์พี่ๆคันนี้เนี่ย สองจุดสี่ อี นะครับได้เครื่อง เค ยี่สิบสี่ ฝาดำไปเลยนะฮะ เครื่อง เค ยี่สิบสี่ ฝาดำผมบอกเลยว่า กำลังของเขาเนี่ยไม่ธรรมดานะฮะ เค ยี่สิบสี่ ระบบ เอ บี เอส มีมาให้นะครับใช้งานได้ปกติ อ่ะผมแอบถือมาเมื่อกี้นะฮะ คันนี้ประวัติศูนย์ที่ผมบอกมานะครับคันนี้ เพิ่งเข้าศูนย์ไปนะเมื่อพันกิโลที่แล้ว นะฮะพี่ๆไปเข้าต่อได้เลย คันนี้เพิ่งเข้าศูนย์มาไปเช็คต่อได้อยากได้รถที่ประวัติศูนย์แบบนี้นะครับไปใช้งานติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับติดต่อเข้ามาหาเต้ได้เลยคันนี้ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน อ่ะ ภาพรวม ประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับรถครอบครัวที่น่าสนใจและน่าใช้งานนะครับด้านหลังของผมขอสรุปนะฮะ Honda CRV สองจุดสี่ อี นะครับปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ เก้าหมื่น กว่าโลนะฮะ เก้าหมื่น กว่าโลผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างแปะไว้ให้แล้วหรือว่าจะติดต่อขอสายเต้ก็ได้นะครับคันนี้เดี๋ยวดูแลให้นะครับสำหรับวันนี้เต้เพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆสวัสดีครับ